เพราะบางทีเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเป็นเรื่องของอีโก้ล้วนๆนะว่าไหม เราไม่อยากจะยอมรับว่าตัวเองเนี่ยตัดสินใจผิดพลาด ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้พอร์ตของเราเนี่ยเสียหายหนักขึ้นไปอีกก็ได้ครับ
มันก็อาจจะทำให้อีกการไม่ยอมรับการขาดทุนเนี่ยมันน่ากลัวกว่าการขาดทุนซะอีก แต่มันกระทบต่อสภาพจิตใจของเราด้วยใช่ไหมคะพี่ แล้วเราจะทำยังไงให้ตัวเองเนี่ยยอมรับการขาดทุนได้ดีขึ้นดีคะ เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นทักษะหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้เลยสวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์สมมติอย่างนี้มือโปรว่าไงนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องที่เทรดเดอร์หลายคนเนี่ยอาจจะต้องเจอบ่อยๆ และเป็นหนึ่งในกับดักทางอารมณ์ที่หนักหน่วงสุดๆเลยค่ะ นั่นก็คือถ้าคุณไม่ยอมรับการขาดทุนจะเกิดอะไรขึ้น แค่ได้ยินก็ดูเครียดแล้วถูกไหมคะ ทั้งขาดทุนแล้วแถมว่าเราไม่ยอมรับอีก แต่ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าวันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินท่านเดิมจะมาช่วยเราเนี่ยถอดรหัสเรื่องนี้กัน พี่กิตสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับตาน้อย สวัสดีทุกคนนะครับ มาเจอกันอีกแล้ว หัวข้อนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเทรดเดอร์หลายคนเนี่ยอาจจะเจอกับปัญหานี้เนี่ยโดยที่ไม่รู้ตัวเลย บางทีเนี่ยเราถือสถานะขาดทุนไว้นานเกินไปครับ เพราะหวังว่าสุดท้ายแล้วนะครับราคามันจะกลับมา หรือบางครั้งเราก็ใช้กลยุทธ์เฉลี่ยต้นทุนเพิ่มเข้าไปเลยนะครับ คือเอ่อ average loss ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นการเพิ่มความเสี่ยงให้สูงขึ้นกว่าเดิมได้ด้วยซ้ำครับ
จริงค่ะพี่ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเขาก็คือตัดสินใจโดยใช้วิธีการของตัวเองโดยที่ไม่ได้ศึกษาเมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นกับตัวเอง แล้วพี่กิตคิดว่าอะไรคะเป็นสาเหตุที่ทำให้หลายๆคนอ่ะเขาไม่ยอมรับการขาดทุนกัน หรือว่ามันเป็นธรรมชาติของคนเราอยู่แล้ว
เอ่ออันนี้เนี่ยต้องถามตัวเองเลยนะว่าทำไมถึงไม่ยอมรับการขาดทุนนะครับ เพราะบางทีเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเป็นเรื่องของอีโก้ล้วนๆนะว่าไหม เราไม่อยากจะยอมรับว่าตัวเองเนี่ยตัดสินใจผิดพลาด หรือบางครั้งเราก็ยึดติดกับความหวังมากกว่าข้อเท็จจริงนะครับ ถ้าเรามัวแต่คิดว่ามันจะต้องกลับมาแทนที่จะยอมรับสถานการณ์แล้วก็ตัดขาดทุนไปเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้พอร์ตของเราเนี่ยเสียหายหนักขึ้นไปอีกก็ได้ครับอาจจะลองนึกถึงกรณีของ Long Term Capital Management นะครับ ซึ่งเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บริษัทกองทุน Hedge Fund อันนี้ครับ มีนักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบลในทีมหลายคนนะครับ แต่พวกเขาเนี่ยกลับปฏิเสธที่ยอมรับว่ากลยุทธ์ของพวกเขาเนี่ยใช้ไม่ได้ แม้ว่าตอนนั้นนะครับตลาดเนี่ยได้เริ่มส่งสัญญาณอันตรายแล้ว แต่พวกเขาก็ยังคงถือสถานะเอาไว้ แล้วก็เพิ่มออเดอร์เข้าไปอีกสุดท้ายนะครับมันก็พังพินาศจนต้องได้รับการช่วยเหลือจากธนาคารกลางสหรัฐ อันนี้ครับเป็นตัวอย่างคลาสสิกของการไม่ยอมรับการขาดทุนครับ
โอ้โห เป็นเคสที่น่าสนใจมาก เพราะว่าพี่กิตบอกว่ามี นักเศรษฐศาสตร์ที่ได้รางวัลโนเบลในทีมนี้ด้วยมันเหมือนกับพวกเขาก็คงมั่นใจมากๆว่าสิ่งที่พวกเขาคิดอ่ะมันถูกเพราะว่าคนที่อาจจะมีความฉลาดในทางสติปัญญาหรือ ไอ คิว สูงๆเนี่ยอีกด้านหนึ่งของเขาเขาอาจจะมีอีโก้ในความมั่นใจว่าเออเขาคิดถูกอยู่เรื่อยๆอยู่ซะส่วนใหญ่ในชีวิตถูกไหมคะมันก็อาจจะทำให้อีกการไม่ยอมรับการขาดทุนเนี่ยมันน่ากลัวกว่าการขาดทุนซะอีกเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเขาเนี่ยจะเรียนรู้ได้เมื่อไหร่ทีนี้การไม่ยอมรับการขาดทุนเนี่ยค่ะพี่กิตมันส่งผลกระทบอะไรบ้างนอกจากที่พอร์ตเราเสียหายหนักขึ้นไปแล้วส่งผลต่อเอ่อเทรดเดอร์ในระยะยาวบ้างไหมคะ
เยอะมากเลยครับ อย่างแรกเลยนะคะคือถ้าเราไม่ตัดขาดทุนให้เร็วพอเนี่ย สิ่งที่ควรจะเป็นการขาดทุนแค่การขาดทุนเล็กๆเนี่ยมันอาจจะบานปลายกลายเป็นการขาดทุนในระดับมหาศาลเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของภาวะทางจิตใจอีก คนที่ยอมรับการขาดทุนไม่ได้เนี่ยจะเริ่มหมดความมั่นใจในตัวเองไป โดยไม่รู้ตัวด้วยนะครับ กลัวการตัดสินใจและสุดท้ายเนี่ยก็การเทรดเนี่ยก็แย่ลงไปเรื่อยๆ แล้วสุดท้ายก็ออกจากการเทรดไปเลย บางครั้งเนี่ยครับเทรดเดอร์เนี่ยจะเริ่มเข้าไปอยู่ในภาวะที่เรียกว่า Gambler fallacy นะครับ คือคิดว่าเดี๋ยวมันจะต้องกลับมานะครับ เพราะเชื่อว่าหลังจากขาดทุนมาหลายครั้งแล้วเนี่ย รอบต่อไปมันจะต้องเป็นกำไรใช่ไหมครับ ซึ่งมันจริงๆเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกันเลย ตลาดนะครับไม่จำเป็นจะต้องให้กำไรหลังจากที่เราขาดทุนไปแล้ว และถ้าเราหวังแบบนี้เนี่ยอาจจะทำให้เราเพิ่มสถานะคำสั่งเกินตัวจนพอร์ตแตกได้ครับ
อืมถ้าเกิดจะไม่ผิดการเพิ่มสถานะคำสั่งก็คือการ overtrade หรือเปล่าคะ
อ่าใช่ครับถูกต้องครับ
อืมโอเคก็เรื่องราวมันก็วนๆเนอะพี่กิตเหมือนแบบอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็เอออยากโลภอยากทำกำไรเพิ่มจนสุดท้ายแล้วเนี่ยผลลัพธ์มันกลับกลายเป็นว่าแย่กว่าที่เราควรจะได้ทีนี้พี่กิตเคยมีเคสจริงๆบ้างไหมคะที่เทรดเดอร์เองเนี่ยไม่ยอมรับการขาดทุนแล้วส่งส่งผลเสียหนักๆเลย
เคยครับ แล้วก็มีเยอะมากด้วยนะครับหนึ่งในตัวอย่างที่ชัดเจนเลยครับ คือช่วงปี สองพันแปด ตอนนั้นเนี่ยเกิดวิกฤตซับไพรม์นะครับ คนไทยเราจะเรียกว่าเป็น Hamburger Crisis นักลงทุนจำนวนมากเนี่ยในขณะนั้นนะครับที่ถือหุ้นธนาคารแล้วก็หุ้นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่มันกำลังร่วงลงมาอย่างรวดเร็วและรุนแรงเนี่ยโดยเขาถือไว้นะฮะโดยหวังว่าตลาดเนี่ยมันจะฟื้นตัวกลับมาเร็ว แต่สุดท้ายแล้วนะครับตลาดเนี่ยมันลากลงมาต่อแบบไม่มีจุดจบนะครับคนที่ไม่ยอมรับการขาดทุนตั้งแต่แรกเนี่ยต้องเสียหายหนักบางคนหมดตัวเลยก็มีครับ แล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ใกล้ตัวกว่าเลยก็คือการเทรดคริปโตนะฮะอันนี้เกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับคือในช่วงประมาณปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตรงตอนช่วงนั้นนะครับหลายคนเนี่ยซื้อบิตคอยน์หรือว่าเหรียญเอาคอยไปตอนราคาสูง เพราะว่ากลัวพลาดโอกาสนะฮะหรือที่เรียกว่า โฟโม แต่พอราคามันลงปั๊บเนี่ยกลับไม่ยอมขายนะครับคิดว่าเดี๋ยวจะต้องกลับมาเหมือนเดิม จนสุดท้ายนะครับพอร์ตติดลบหนักและกว่าจะยอมขายจริงๆก็นู่นนะครับขาดทุนไป เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
ฟังเหมือนกับว่าไอ้การขาดทุนเนี่ยมันไม่ได้แค่ส่งผลเรื่องเงินอย่างเดียว แต่มันกระทบต่อสภาพจิตใจของเราด้วยใช่ไหมคะพี่ แล้วเราจะทำยังไงให้ตัวเองเนี่ยยอมรับการขาดทุนได้ดีขึ้นดีคะ เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นทักษะหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้เลย มันเจ็บปวดนะที่เราต้องเห็นแบบ เอ๊ะ แคปิตอลของเรามันแบบสูญหายไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่เลยครับ มันเป็นเรื่องของจิตวิทยาเต็มๆเลยครับ ซึ่งวิธีที่จะช่วยได้นะครับก็คือ หนึ่ง ตั้ง stop loss ไว้แต่แรกเลย แล้วก็ทำให้ได้ตามนั้น คือการที่เรารู้ว่าตัวเองเนี่ยจะต้องตัดขาดทุนที่ตรงไหนตั้งแต่แรกเนี่ยครับ มันก็จะช่วยลดอารมณ์ความเครียดไปได้เยอะเหมือนกันนะฮะ อันที่สองนะครับก็คือเปลี่ยนมุมมองว่าการขาดทุนเนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายในการเรียนรู้ ลองคิดว่ามันเป็นเหมือนกับค่าเล่าเรียน คือถ้าเรามองว่ามันเป็นบทเรียนมากกว่าเป็นความผิดพลาดเนี่ย เราจะสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านมันไปได้ง่ายขึ้นนะครับ และอันที่สามนะครับให้มีการบันทึกการเทรดด้วย การเขียนบันทึกนะครับช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจว่าทำไมเราถึงขาดทุน และทำให้เราไม่พลาดแบบเดิมอีกซ้ำๆนะครับ ข้อสุดท้ายครับข้อสี่ครับ ฝึกความมีสติและไม่ยึดติดกับอารมณ์ การฝึกสมาธิหรือการฝึกจิตวิทยาการลงทุนเนี่ยสามารถช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้นในระยะยาวครับ
โอเค ดูเหมือนว่าเราจะมีหลายวิธีที่จะช่วยให้เราเนี่ยค่ะ ยอมรับการขาดทุนได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการใช้การบริหารจัดการความเสี่ยงเข้ามาช่วย โอเค stop loss คนเดิมอีกแล้ว อาจจะเป็นเรื่อง เอ่อ ซ้ำๆที่หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าไม่สำคัญ แต่ว่ามันคือหนึ่งในเครื่องมือที่สำคัญมากๆ นอกจากเรื่องของ เอ่อ เทคนิคหรือการบริหารจัดการความเสี่ยงโดยใช้เครื่องมือแล้วก็ตัวเลขแล้วเนี่ย ก็จะมีการเข้าใจตัวเอง ก็คือเรื่องของจิตวิทยาการเทรด หรือว่าการมีสมาธิตั้งสติให้ดีเพื่อที่เราจะได้เข้าใจว่าบางครั้งเนี่ยการที่เราไม่ยอมรับการขาดทุนมันเป็นเรื่องของอารมณ์ ด้วยเช่นกันเนาะ เอ่อ ก่อนที่เราจะจบค่ะพี่กิต ถ้าเกิดเราเคยติดอยู่ในกับดักของการไม่ยอมรับการขาดทุน เราจะสามารถฟื้นตัวจากมันได้ยังไงบ้างคะ แบบพลาดไปแล้วมันมีวิธีแก้ไขไหม
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับตาหน่อย คือถ้าเราเคยติดอยู่ในจุดที่ไม่ยอมรับการขาดทุนนะครับ แล้วก็พอร์ตมันเสียหายหรือพอร์ตแตกไปเนี่ย สิ่งแรกเลยนะครับ คือเราจะต้อง reset ความคิดเราครับ เปลี่ยน mindset ของเรา อย่าจมอยู่กับอดีตที่ผิดพลาดไปนะครับ ให้มองว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็นบทเรียน แล้วก็ใช้มันเป็นโอกาสในการปรับปรุงแผนของตัวเองต่อไปนะครับ ซึ่งหนึ่งในวิธีที่ใช้ได้ผลเลยเนี่ยก็คือการกลับมาเริ่มเทรดด้วย position หรือด้วย พอร์ตที่เล็กลงก่อนนะครับ แล้วค่อยๆทดสอบกลยุทธ์ที่เราจะเอามาใช้ใหม่ ที่เราเอา mindset อันใหม่ของเราเนี่ยไปปรับใช้แล้ว ไม่ต้องรีบเอาทุนคืนภายในวันสองวันนะครับ แต่ให้โฟกัสที่กระบวนการมากกว่าผลลัพธ์ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ การหาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยหรือแม้แต่การพูดคุยกับเทรดเดอร์คนอื่นๆเนี่ยก็จะช่วยให้เราได้มุมมองใหม่ๆที่ดีขึ้นได้เช่นกันนะครับ
การฟื้นตัวจากการขาดทุนเนี่ย ถ้าเกิดว่าตาหน่อยเข้าใจไม่ผิดก็คือ มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียว แต่มันเป็น เรื่องที่เกี่ยวกับการปรับความคิด รวมถึงการเข้าใจตัวเองมากขึ้น แล้วก็เราเคยพูดไปใน อี พี ก่อนๆแล้วเนอะว่าสุดท้ายแล้วอะเป้าหมายของการเทรดจริงๆอะมันอาจจะไม่ใช่กำไรสูงสุด แต่มันเกี่ยวกับเอ่ออะไรที่เราได้เรียนรู้ในระหว่างทาง อย่างเช่นการมีแบบแผน การมีวินัย การมี mindset ที่ถูกต้องมากขึ้น ถูกไหมคะพี่
ใช่เลยครับ คือถ้าเรามองว่าการขาดทุนเป็นแค่ค่าใช้จ่ายในการเรียนรู้นะครับ เราจะสามารถพัฒนาความคิดหรือ mindset ของเราเนี่ยให้ดีขึ้นได้นะครับ แล้วก็มันจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะก้าวต่อไปได้ดีขึ้น แล้วก็ไปได้รวดเร็วมากขึ้นด้วยครับ
โอเค สำหรับท่านผู้ฟังล่ะคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนน่ะเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับการเทรดที่ไม่เป็นไปตามแผน หรือเคยติดอยู่ในกับดักของการไม่ยอมรับการขาดทุนน่ะ มาแชร์กันได้นะคะ เราเนี่ยพร้อมจะไปอ่านคอมเมนต์ แล้วก็พี่กิตอาจจะไปช่วยตอบก็ได้ เผื่อใครอยากจะทราบว่าเขามี mindset ที่ถูกต้องหรือผิดอะไรอย่างนี้
ครับยินดีครับมาคอมเมนต์กันได้เลยครับ
โอเค สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน เราพบกันใหม่ตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับทุกท่าน